สวัสดีครับ ผมโยลมา วันนี้จะมานำเสนอเมนูอาหารพื้นบ้านนะครับ กับบรรยากาศบ้านสวน เมนูนั้นก็คือเมนูแกงผักกาดจ้อน ส่วนประกอบของวัตถุดิบนะครับ ก็มีหมูสามชั้น กระดูกหมู กาด เครื่องปรุงรสก็มีพริกแห้ง กระเทียม หัวหอม มะเขือขิง ถั่วเน่านะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ เราก็เอาเครื่องแกงมาบดให้ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอากระดูกหมูไปต้มให้เปื่อยนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอกระดูกหมูเปื่อยได้ที่ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราบดลงไปเลยนะครับ เรารอให้น้ำแกงหอมครับ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไป รอจนหมูสามชั้นสุก เราก็ใส่ผักกาดจ้อนลงไปเลยครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็รสดีเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะครับ พอสุกแล้วเราก็ได้เมนูอาหารพื้นบ้านพร้อมเสิร์ฟนะครับ เราได้รับเกียรติจากแขกกิตติมศักดิ์มาการันตีนะครับ เมนูของเราว่าอร่อยใช้ได้ไหมนะครับ ท่านบอกว่าอร่อยสุดยอดนะครับ ครับผมสำหรับเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ช่วยกด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาก่อน สวัสดีครับ